สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ10 บาทปี 2531 ตัวติดหายากที่เขานิยมเล่นกันนะครับผลิตอยู่ประมาณหลักหมื่นหรือแสนเหรียญผมจำไม่ได้แต่ก็น้อยนะครับอาจจะ 16,000 เหรียญ ไม่แน่ใจหรือแสนเหรียญ ก็ให้เวลาเพื่อนๆนะครับกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับกดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนะแคปภาพเลยครับ จะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือแบบนี้นะจ๊ะแคปภาพไปเลยเพื่อนๆครบ3วิแล้วผมก็จะเลื่อนนะครับอยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ เลื่อน โอเคนะครบ3วิผมก็จะเลื่อนนะครับอยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ เลื่อน โอเคนะครับ ปี1988โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ กดดูที่ช่อง YouTube นี้ มันจะมีหน้าหลักกับวิดีโอกดวิดีโอแล้วย้อนดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก200กว่าคลิปได้เลยนะครับสำหรับคนที่กดติดตามช่องนี้ไปแล้วคลิปหน้าเพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนใน YouTube นะครับเมื่อกดกระดิ่งเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนในกระดิ่ง YouTube ของเพื่อนๆเมื่อผมหาคลิปเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเหรียญใหม่ที่หายากกว่าเดิมเก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆไปแล้วนะครับบ๊ายบายไปแล้วนะ